สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่ปานอาที่ฮักแพงสู้ขู่สู้คนสู้หม่องสู้บอล
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
สบายดียามแรงแรงพี่น้อง
ลาบเทาแล้วก็แกงเห็ด
ไฟดับพี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่องนี้นะ
ร้านเช้ามาใหายไฟดับแล้วบ่จะกินหุง
มืดตื้อๆเลยต้อง
ใส่โคม
ใส่ไฟโคมเลยพี่น้องเนี่ย
<laughs> แต่ไฟโคมเบิ่ง
ลองดู <laughs> ดอกไฟนะอัน ดอกไฟนะมันบ่หุงไฟดับพี่น้องเอ้ยเอ้างมมืดกินมืดนี่
<laughs> เมื่อกิน
โอ้ยเด้อ แต่หัวคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งอาหารเฮามื้อนี้มีหยังแหน่
มื้อนี้เธอได้เถื่อดับมื้อนี้
โอ้ลาบเทาพี่น้อง
แกงเห็ด
แกงเห็ด หลานสาวได้มาฝาก
โอ้เนาะเป็นแต่แซ่บแท้
แต่แซ่บแท้ๆทำไมวะเอ้ากินไหมกิน แต่แซ่บก็กิน มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันสุขุสุคน เด้อเอ้ยเด้อกินลาบเทาน้ำเท่าแม่เด้อ
ๆมาเด้อมาเด้อลูกเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อบ่ทุกคนทุกคน
วัตถุทุกคนพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะมากินน้ำกันพี่น้อง
อยู่ไกลอยู่ไกล
จะน้อยพี่พี่น้องสิว่าโอ้ยห้องแต่เอื้อยเพิ่นนั่นแหละว่าสิว่าเนาะกินน้ำกันพี่น้องทุกคนทุกคนแซ่บขนาดแต่แม่วะฝีมือเท่าแม่ลาบใส่ยังแม่มื้อนี้
ว้าโต แซ่บเลยค่ะ อืม ลาบแต่ปลาดุก
ลาบปลาดุกอุ้ยพุ่น
ใส่หอย
วาดเธอ
ผักแล้วก็มีหมักแข้งโลน
มาแข้งน้ำแน่
กับผักบุ้งหมักถั่ว
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
ที่แรกว่าสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย มันมืดเนาะเตรียมหยังกะบ่ทันพี่น้อง
ไข่เวนหุง อืม
มันมืดแฮงเอาซอยหอมก็จะได้ซอยมือเจ้าของมันมืด
อืม ระวังเลย
สบายดีพี่น้อง
ยำนี่
มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันแซ่บแซ่บ
ไอ้ก็คือสิงมเมื่อกินอยู่มื้อนี้
แม่นและบ้านเฮามืดบ้าน <laughs> มีมาแข่งน้ำพี่น้องไง
บ่มีไฟสมอง
แข่งน้ำแข่งน้ำก็ใส่หัวหอยน้ำมาเนี่ย อืม อะไร
แกงเห็ดปวก
เขาก็ต้องในใบมึงก็จันละแก้วฮัก ลูกบดไหล เขาก็ฮ้อนๆเลย
เลือกภาษาที่บดีให้ได้แม่ก็ได้
ผักใส่กับหลับเท่าเบิดพี่น้องเอ้ย บ่มีกินกับเนาะไม่ได้ใส่เลือดน้ำกันเลย เท่าแม่น้องมิ้นได้มาฝาก
แล้วก็บอกเอาไว้หลายให้เอ้ยให้พี่ให้น้อง จำคนเลย บ้านเฮาก็ออกหลายเลยล่ะ ก็ลองเอาได้อยู่บ้านนี้บอกมันเลย
เท่านะ
อือ
อืม
แถวนี้ ป้าบ้านเราบอกให้แม่เรามากกะยาบ้านนี้เฮาก็พอได้กินนะ
อืมมันเกิดอ่ะ
อืม มันเกิดแล้วแต่น้องเขานะ
อืม
งามงามเลยอุ้มทุ่มอยู่เขาอ่ะ
อืม แกงเห็ดปวกใส่ผักติ้ว
เบิดเท่านั้นนะ สมมัน
แบบสุดยอดพี่น้อง
ใส่น้ำมันสมแซ่บไปนิดนึงใส่ผักติ้วแซ่บไปนิดนึงนะ
อืม ใส่ผักกระแยงไปแบบนึงอีกเดี๋ยวก็ใส่ผักนั่งจู้กับไปอีกรสนึงอีก
อืม คอยแซ่บใส่ผักกระแยงตรงมันอืม
เจ้านะ มักใส่ผักกระแยงเนาะ
อืม
โอ้ครับพี่น้องครับ หลายมื้อเลยบ่ได้กิน
ไฟรถไฟดับห่อน จำที่ห่อน
กินมานอนไปแล้วกลางมุ้งนอนลง
บ่เปิดหน้าต่าง
เปิดกระห้อง นอนบ่ได้ดอก เฮ้ยกลางมุ้งนอนอยู่ อื้อหือ โอ้ยแขวหักพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าใบหักแต่แต่ กล้วยด้วย
ว่าจะสีดำๆเนี่ยยุบหมดเลย
ได้ย่างพี่น้องเอ้ยแขวข่อย
ประตูขาวที่มันบ่เห็น
เนาะ
อันสีเหลืองๆมันเลือกมาเลยนี่ป้าโซ่
ก็แม่นแหละ หลายสีหลายอันนะ
ลายสีกันแล้ว
มีแต่สีดำลวดไทยแล้วว่าลูกบดก็ได้
อันไปบิ่งหนึ่งขาวบิ่งหนึ่งดำ
อืม
นะเขาเห็นง่าย จุ่มสีเหลืองๆที่มันคือไม่ขาว
แม่น ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ผ้าบริห้องฝนบริตก ไฟดับ
ไฟดับ
งึดงึด
จะปิดในนั้นเนาะจะปิดในนี้ คันเฮ็ดเวียกก็บ่ว่าดอก แต่ว่าบ่สิเข้าไฟ
บ่บ่บ่แม่นดอก
ไฟยามมันค่ำยามมืด
ฟ้าบริตกฝนบริลง เมื่อนี้นะสามสิบสองเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
ดับระดับดับระดับ
อืมเจอเมื่อคืนเนาะ
อืม
ตัวมาจะเยื่องเลย
ขึ้นมัน สองเสือ
ไฟดับคืน
แต่ที่ลูกอยู่ก็ดับเลย
อืม กะเว้นก็เที่ยวดับเที่ยวมาอยู่
เอายังสตุไว้ก็สิ เปื่อยบ่ล่ะ
อืม
ไม่เลือกว่าครับก็เลยแล้ว
อืม
แล้วไปแล้วยัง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 
คักๆพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิงดว่าสิบ่ไปทางใดมื้อนี้
ไปไม่ได้แล้วมืด <laughs> ฝนตกกันมืด
อันที่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดปวกก็แซ่บเนาะ
กินยำได้แซ่บยำนั่นนี่ปวด
อืมบ่มียำเบื่อ
ข่อยมัก
บ่มียำเบื่อพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดปวก กินยำเช้าแซ่บยำเช้า กินยำแลงแซ่บยำแลง
ดำๆแล้วมันยิบมารถยันยำ ชนเบิดนะโบราณ
ใส่หัวหอยเนี่ย โอ้เจ้าย่านบ่เบิดบ่แม่
ยันจะสดบ่เบิด
อืม แต่ว่าคากมันบ่อยากอิ่มพอแล้วจำ <laughs> เป็นเมนูที่เฮามัก ลาบเทาเนี่ย
ทำกับแม่
มักแกงหน่อไม้
มักเห็ดปวกมักแกงไม้มักเห็ด
อืม แล้วแม่กับบางมือสองมือซ้อน ก็ได้แกงหน่อไม้นะ
เฒ่าแล้วกินบ่อยากลำแล้วได้บัด
อืม
มักอยู่ของบ่อยากลำ
กินแต่เดียวบ่
อืม แกงกินเพื่อม
ความร้อน
แกงเพื่อมอน
ว่าให้เย็นรสชาติก็จะเปลี่ยนเนาะ
ไปกินชามขาบกันยังได้ เฒ่าแล้วกินก็เปลี่ยนไปแล้ว
อืมฮ้อนเนาะ
เราจะหามนั่น เราท่านอาบบ่
หาไปแล้ว
อืม
ผักติ้ว โอ้ พริกอ่อนพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดปวกครับ
พอเลยพอ
นะถอยละ
ถอยอ่ะ กินจ้ะ ท่านอยากกินข้าว
นี่เขาบ่ายเนี่ยมั้ง
กินข้าวว่างบ้านเลย กินอิ่มคักเลย
ฮะยาวผู้เดียวแค่นี้นี่
บ่แซ่บบ่อยากท่านอยาก ผักข้าวดาวแจ้งไฟไฟดับโอ้ย
อืม
เขาลูกน้อย
เจ้าละ
ต้องมาไหมขึ้นก็ยังมา
คืนกระดับถึงหัวแรงบ่แม่
เลิกเติบ ดับ
แกงเห็ดปวกกระแซ่บพี่น้องเอ้ย
แบบมา มันก็จะเป็นเรื่องกินเนื้อเนาะ
ผักติ๋วอัน ถ้าแม่เพิ่นยันบ่เบิดเพิ่นว่า
เนี่ยเบิดถึงแต่ว่า มันเบิดเจ้า
เบิด
นั่งไปเด้ เย็น นี่ตารางยุ่ง
อืม
เอาบ่ถูกมาจูด
เบิดบ่ถูกกันยุงเฮา
นะ
ในเฮือนนะ
อืม
ถูกกันยุงแล้วจุด ยุงหลายพี่น้องเอ้ย
จูดแล้วก็ ใครดอก เกือบนี้เขาก็
ใช่บักแข้งที่แซ่บพี่น้องยำแตกปอกแตกปอก
ใส่อันนั้นอีกมะเขืออีก กระวานก็มีอยู่ จี้บ้านแน่ขามสวนนั่นมะเขือพอได้ไม่ใหญ่มัน ดอกขาวๆนะ ท่านบ่วะ แม่เราว่าจะมะเขือคืน
แซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ย
ท่านได้กินเบิ่งจักเทื่อ
ตัวเหลื่อมมาก
อ่า
อ่านัดเลย
แซ่บเหลือมากเลย จะพอหรอบ่อ่านบ่
อืม ขอบใจหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุมงสุบอนที่ติดตามทั้งสดทั้งห่อนพี่น้องเอ้ยไฟดับอืมเนาะ พอกันไม่ยิบหนาพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนสำบายดี